น้ำตาลเนี่ยนี่
น้ำตาล เอามาเฮ็ดเองเฮาน้ำตาลเพราะว่า เฮาสิมักหวานหรือมัก บ่หวาน ส่วนใหญ่นี่มักหวานก็เลยใส่น้ำตาลหลาย อืม
ต้องเอาไปต้มพร้อมเด้อพี่น้องน้ำตาล แล้วก็ตามไปด้วย
กะทิมะพร้าวเอื้อยทองเอามาให้วังหนึ่ง
กะทิ น้ำกะทินะจ้า
น่ากิน
อิงตามคนมักคือกันบ่กะทิกะ
เออมัก มักมันๆหลายก็
ใส่หลายๆ
นั่นแหละมาเด้อมาเด้อมากินหวานนำกันเฝ้าอ่า
เฝ้าปลาแห้ง
เฝ้าอันย่างปลาแห้งให้เอื้อนางใหญ่
สบายดีจ้า
สบายดีสบายดี
อามแกงลงไป
เอาน้ำแกงลงไปนี่ไปเฮ็ดอีก มาเลยเราก็ลงมือกันเลยบัดนี้
มาเลยจ้า
มาเด้อหลาน้อยเอ้ย
มันต้มนุ่ม
หลาน้อยยังตีนมอยู่เนี่ย
สบายดีจ้า ค่อยกินขนมอันโตเป็นสั้นเป็นสั้นนะเบิร์ดสามสี่ก้อนคนเดียวเลย
อ่าใจจะบ่ได้จงให้เขาเลย
เอาเบิดแล้วซื้อมาถุงเดียว
แซ่บบ่แน่นั่น คัน
แซ่บอยู่แต่มันแค้น
คันคันคันถ้าเจ้าเลือกหันถ้าเจ้ากินบ่เบิดนะฮะ
อันนี้ไม่เลือกเลย
อันนี้ขอเลือกให้ได้นะอะไรก็สิบอก มามาพี่น้องมา
ถุงห้าพัน
วันที่ห้าเดือนเจ็ดเบิดอายุ
ห้าเดือนเจ็ด
มือวันเกิดไว้เลย
ที่เบิดนมตัวนี้เบิดอายุ
เบิดมือวันเกิดคอยยังอีกเดือนหนึ่ง
น่ะอยู่ในหันกะก่อยหนุ่มแล้วคนละจอง ตุยแน่นอน
หวานคอย
เอ้ากินขนมหวานอะไรได้เนาะมาแล้วก็กินอันข้าวหวานต่อ แล้วเข้าไปกินนมอีกจะหน่อย
ตอนเพลนยังไปกินข้าว แต่ว่าถ้าจะเว้าซองไอ้เนาะ อืม
หรือบ็อกเกอร์
กินบ่เข้าหรอ
เป็นบอกเขาเลยบอกเลยหลายนึงเนาะอัน เอ็ดอ่างปลากันจนแล้วแล้วก็เหลืออยู่ ตัวหนอนนางน้อยเอิญอันอันสีบัวบัว
เจ้าตัวหนอน คอยคอยเอิญว่าบง มาแม่ น้ำมูกก็เอิญบง กระดึบกระดึบ
เฮากะสิย่างประมาณนี้แล้วก็สิเอาออกไปตากแดดเพราะว่ามื้อนี้
มีแดด
มีแดด นี่
ตกแรง
มาแต่ตลาด ว่าว่าเฮือนทางนึงน้อยกินน้อยก็บ่ได้น้อยเด้อจ้าป้าลุงเอ้ยไปตลาดก็ซื้อมากินตลอดอีหยังกะ
แต่ว่าบ่คอยถ่ายลงคลิป
แม่น มื้อนี้ก็ มาแต่ตลาดก็ซื้อของกินมาแล้วก็ซื้อมาไหมมากินนำ
กันเขาไปเบิ่งกินข้าวแดงกับหยังแลง
แม่นเจ้าน้อยไปเบิ่งว่านางน้อยอีแม่เอ้ยนางนี่สิเฮ็ดหยังกินแลงเนาะมื้อแลงเนาะ เลี้ยงส่งไอ้นางมื้ออื่นไอ้นางเมื่อปะ ค่อยมากิน
ตัวนั้นแหละแม่น
มังกรสีแดง
หมากที่หมางอนี่คือของน้องมุกเด้อ
นางมุกมากินมาเงาพูนเพิ่นลงไปกินอยืนลุมพุ่นเด้อจ้าพูน ตัวนี้งาม
สาเหตุเป็นนะ
นางน้อยเห็ดเอ้ยเบิ่งอุ้ย
อ่าคำเดียวเลย
อ๋อเบิดแล้ว ป้อน กัดเลยอึบ
อืมคือเวลาคำหนึ่งคือคอยเนาะ
ซ้อมอีกแล้วซ้อมอีกแล้วสร้างอีกแล้วสร้างอีกแล้ว <laughs> อีแม่ก็เป็นได้ทุกอย่างเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งหมู่เป็นทั้งเอื้อยเป็นทั้งน้อง
เป็นทางสร้าง
ให้ลูกๆเออ เป็นทุกอย่างในชีวิตเลยแหละ มื้อนี้ก็อันพัดลมก็เปิดบ่ได้นางน้อยก็ฮ้อนฮ้อนป้าลุงเอ้ยเพิ่นก็เลยไปจับพัดลมลูกมาแปลงให้
ว่าสิเป็น
เป็นใดเป็นใด
สายไฟมันคลาดสายไฟมันคลาด
สายไฟรูดนั่นเด้ ดึงแห้งโพดมั้งเนาะแม่เนาะแบบเวลาเราดึงสายหั้นนะ เปิดมาแล้วเห็นปั๊บโหลดช้างเฮานี่
แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่สร้างแล้วนี่
เย็นในบ้านนี้
หมอดเบิ่งด้วยว่านี่มันสิหมอดได้อยู่
โอ้ยเย็น
เปิด นานชุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ของเปะของเพติดต่อมาทางพี่เด้อ
เป็นจ้างจะ
ว่าสิปิ้งเอาแต่เฮาก็สิลวกเอาเพราะว่าปิ้งเอ้ยเพราะว่าเฮาสิลวกเอาลวกเอาแซ่บกว่าเนาะ
เนื้อมันสีอันนั้น ว่าเขามาขายหอยให้เบาเต้
มาอีหยังเด้หลายแท้ ว่า
มา
อีหยังผัดว่าสิขายเพิ่นห้าสิบผัดว่าได้ยินตะกี้นี่ โอ้
หนึ่งสองสามมา
แล้วละจ้า อันที่เห็นเป็นมนๆมนๆเนี่ยก็คือเฮ็ดเพาะที่นางน้อยกับอีแม่ย่างหาแถวนี้ก็ได้เสยเนาะ
สามสี่หน่วย
สามสี่หน่วยเฮาก็บ่แม่นสิไปหาหยังย่างไปแล้วก็เห็นก็เลยนั่งขุดอยู่หั้นซะ
อ่ะ นี่ก็
ได้แล้ว
นี่ก็นางใหญ่อยากเด้อ
แม่นนางใหญ่เมนูโปรดดอกกุ้งของทะเลนี่
เพิ่น เพิ่นชวนแม่ไปดินทะเลอยู่เวียดนามแหล้วเพราะว่าด่านเขาเจ้ายังบ่เปิดเพิ่นว่าอยากกินกุ้งอยากกินกุ้ง แม่ว่าบ่จำเป็นสิไปฮอดเวียดนามมาหาแม่เซโนนี่ก็ได้กิน <laughs> เอาก้อยๆ ลวกเอาพี่น้อง ว้าย
เพิ่นเห็นกระป๋องอันนี้ว่างๆเพิ่นก็ไปเจาะรูมาแล้วเพิ่นก็สิมาปลูกต่อ ปลูกดอกไม้หยังแม่
โอ้ยแม่เอาดอกไม้อันนั้นมาปลูก
อันที่น้ำขุ่นๆนี่ก็แม่นอันปุ๋ยเด้อจ้าปุ๋ยเร่งหมากเร่งดอกเนาะ
แม่น่ะเรือใส่อันนั้น
เหลือใส่มื้อวานนี้
ตัวนี้ต้องหักครึ่งนึงแหละหักก็ได้
หักครึ่งแล้วปลูกก็ได้บ่ ดอกไม้นี้สีงามแล้วก็แถมออกสีพร้อมเด้อจ้าป้าลุงเอ้ยเวลาเราจับนี่มือลอยๆเองสิออกเป็นสี
อัน บ้านเฮาล่ะเอิ้นดอก ดอกเก้าโมง เพราะว่ามันอันตะเว็นสวยๆแล้วจัง
ดอก
มันจังเป็นดอก
อ๋อ
แต่ว่าทางอื่นน่ะบ่จักเอิ้นว่าจักเขาเจ้าสิเอิ้นว่าแม่นหยัง
เนาะเราก็บ่รู้คือกัน
อืมแม่เห็นเขาเฮ็ดอยู่ในอันนั้นค่ะเขาซี่ซี่ในนี่แล้วก็เสียบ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 ใส่นี่พร้อมได้
มื้อหน้าเอ็ดไปนี่เอ็ดใส่กระป๋องนี่แม่
นี่นะกระป๋องแม่ก็จังจงไว้นี่นี่นี่ หาเฮาหาหาแนวมันนี่เด้ลูก ให้มันหลายๆก่อน
นี่พอดีนี่เอ็ดอันนี้ให้หลายก่อน
นี่ดอกไม้ตัวนี้นะแม่มักนี่
ดอกใด
ว้ายตัวนี้ก็ กำลังปลงฮาก นี
ดอกนี้บ่
่
เอิ้นว่าดอกอิหยัง
เขาเอิ้นปลา ปากกำลังโคว่าซั่นบ่
ปลากำลังโคกปลากำลังบกอื้อหากมันขึ้นมานะแม่
ปากกำลังบก อ่ะแม่สิเปลี่ยนโทรใหม่ใส่อยู่
เพราะว่าปลากำลังใหญ่กว่ากว่าโถแล้วหนึ่ง
นี่ กับนี่
โอ้ยตัวนี้แห้งติดสบายเด้อป้าลุงเด้อเด็ดเอาใบมันแล้วก็บ่แม่นใบซ้ำใบซ้ำดอก <laughs> นางน้อยก็เอาเอามาแต่วิลาพู้นแหละจ้าป้าลุงเอ้ยนางน้อยได้ยินเขาเจ้าว่าอันหักเท่าใบมันแล้วก็ไปเสียบลงดินแล้วก็ได้เลยนางน้อยก็เห็นอยู่เฮือนน้าสาวเนาะก็เลยขอนำเพิ่นมาแล้วก็เสียบใส่ดินเพิ่นว่านางน้อยมาอยู่เซโนผัดอีแม่เอามานำพาดเอ้าหลายแล้วใหญ่แล้ว
นี่
มักปลูกมักอีหยังนี่แหละจ้าหลายๆคนบอกว่าโอ้ยหน้าบ้านเฮารกแต่ว่าในสายตาพวกนางน้อยนี่เจอว่าหลายคักงามเนาะแม่เนาะแบบเออคือแบบสีเขียวอุ้มทุ่มอยู่เนาะแม่เนาะ
คนมักปลูก
แม่นคนมักปลูก ปลูกแล้วก็เฮ็ดให้สบายใจอีหยังไปนี่แหละจ้าป้าลุงเอ้ย
ปลามันอันปลามันแตกหลายแหนงจังสิซี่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 ใส่แถวนี้
นี่เพิ่นก็เฮ็ดเองได้โถตัวนี้
แล้วแหละพี่น้อง
จ้า
คลิปนี้ก็สิเริ่มจากตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะมาแต่ตลาดตอนเช้าแล้วก็จนกระเทาฮอด
แม่น มาแต่ตลาดตอนแลง
มาอีกตลาดตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อถือว่าคลิปนี้รวมตั้งแต่กิจกรรมยามเช้าๆจนฮอดค่ำอ่ะลาป้าลาลุงไปซะลูกคลิปนี้
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยจ้า
ลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในด้วยจ้า ไปกินข้าวได้แล้วแมงเมาหลาย
ใส่ใส่ใส่มีหยังแน่ลูก
นี
เบิ่งอยู่เสื้ออีแม่
มีทอด่กุ้ง
เสื้ออีแม่เนาะเต็มแต่แมงเม่า
แจ่ว บ๊ายบาย
บาย